การลาออกเนี่ยผมคิดว่าไม่มีทางจะเห็นนะครับเพราะว่าดูสิ่งที่คุณแพทองธารทำวันนี้คือการออกมาขอโทษ
อืม
การออกมาร้องไห้นะครับแล้วก็การออกมาบอกว่าตัวเองทำงานกับกองทัพได้ดีเนี่ยคือการส่งสัญญาณว่าอยู่ต่อแล้วนะครับแล้วก็พยายามจะเล่นบทของการขอความเห็นใจจากสังคมนะครับมีการ
ครับ อืม
บีบน้ำตานะครับแล้วก็มีการบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นยุทธวิธีทางเทคนิคในการสื่อสาร
อืม ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าความไม่ต้องการจะลาออกเนี่ยเป็นสไตล์ทางการเมืองของครอบครัวชินวัตรอยู่แล้วนะครับถ้าเราย้อนไปสมัยคุณทักษิณเผชิญภาวะขาลงจากการขายหุ้นแล้วไม่เสียภาษีเนี่ยสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าควรจะลาออกไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะลุกลามเป็นการรัฐประหารนะครับคุณทักษิณก็ไม่ออกจนประเทศเกิดความวุ่นวายเป็นเวลานานนะครับคุณยิ่งลักษณ์ตอนมีกรณีนิรโทษกรรมสุดซอยนะครับปี
ครับ
56ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับก็ไม่ยอมลาออกไม่ยอมยุบสภาจะมาตัดสินใจยุบสภาก็ในเวลาที่มันช้าไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุณแพทองธารนะครับก็คงจะมีพฤติกรรมคล้ายๆกันคือ
ครับ
1 ไม่ลาออกเพราะ 2 ก็คือว่าถ้าลาออกเนี่ยมันก็มีเรื่องของอนาคตของตัวเองคดีความต่างๆของตัวเองซึ่งจะมาแน่วันนี้สวไปยื่นคำร้องแล้วนะครับล่ารายชื่อปปชแล้วถอดถอนแล้วแล้วคดีของพ่อในชั้น14ก็ล็อกอยู่อีก
ยื่นถอดถอนแล้วครับผม อืม
คดีชั้น14เนี่ยนะมรสุมคดีนี้ตลอดเดือนกรกฎาคมก็ล็อกอยู่อีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกเนี่ยคำถามในเชิง ความเป็นจริงของคุณแพทองธารคือขนาดยังมีตำแหน่งอยู่เนี่ยพ่อโดนคดีขนาดนี้ตัวเองโดนขนาดนี้ถ้าออกแล้วจะโดนขนาดไหนเพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะกลายเป็นการตัดสินใจไม่ออกเพราะกังวลเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเรื่องอนาคตของตัวเองว่าจะไปยังไงจึงจะไม่มีการลาออกอย่างแน่นอนในเวลานี้